คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับเป็นการพูดคุยกรณีที่หญิงสาวคนหนึ่งครับเธอมาร้องเรียนกับทางคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งหลังเธอถูกอดีตสามีและก็แม่สามีพรากลูกแรกเกิดของเธอไปโดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านเผยให้เห็นเหตุการณ์ขณะสองสามีภรรยาโต้เถียงกันโดยมีแม่ของฝ่ายชายอุ้มเด็กทารกอยู่ขณะที่แม่ของฝ่ายหญิงนั่งอยู่ที่โซฟาฝ่ายหญิงพยายามเข้าไปอุ้มลูกแต่ถูกแม่ของฝ่ายชายและอดีตสามีขัดขวางเอาไว้ทำให้เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันจนลากกันไปมาถึงหน้าบ้านฝ่ายหญิงพยายามแย่งลูกคืนแต่ถูกผลักและกันออกไปจนล้มลงเนื่องจากบาดแผลจากการผ่าคลอดเพียงแค่1 เดือนก่อนหน้านี้คุณเอครับซึ่งเธอเป็นผู้เสียหายอายุ 26 ปีเล่าในรายการให้ฟังว่าเธอรู้จักกับอดีตสามีผ่านแอปพลิเคชันหาคู่เมื่อช่วงปลายปี 2566 มารู้หลังพูดคุยกันว่าฝ่ายชายเป็นแพทย์ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครส่วนเธอเป็นบัณฑิตปริญญาโทที่กำลังหางานทำหลังจากพูดคุยกัน2 เดือนทั้งคู่ได้นัดพบกันครั้งแรกที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งฝ่ายชายมีพฤติกรรมชวนให้หารค่าใช้จ่ายทุกอย่างแม้กระทั่งค่ารถไฟฟ้า VAT และ service charge แต่เธอไม่ได้ติดใจอะไรตอนนั้นตัดสินใจแยกย้ายกันไปเลิกรากันไปต่อมาตนลืมลิปสติกไว้ที่ณห้องพักของฝ่ายชายตอนนั้นเลิกกันไปแล้วก็เลยขอให้เขาเนี่ยส่งไปรษณีย์มาให้แต่เขาขอนัดเจอนัดคืนของเพราะกลับมาเจอหน้าก็เลยติดต่อกันอีกครั้งและพัฒนาความสัมพันธ์กลับมาเป็นแฟนกันอดีตสามีย้ายเข้ามาอยู่กับเธอที่หอพักย่านพระราม 8 โดยเธอเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าหอพักค่าน้ำค่าไฟทั้งหมดขณะที่ค่าใช้จ่ายอื่นๆแบ่งกันครึ่งหนึ่งต่อมาเธอสังเกตว่าฝ่ายชายเนี่ยมีพฤติกรรมเจ้าชู้มักติดตามและคอมเมนต์หญิงสาวในโซเชียลมีเดียรวมถึงใช้แอปพลิเคชันหาคู่เพื่อนัดพบผู้หญิงคนอื่นซึ่งนำไปสู่ปัญหาทะเลาะกันหลายครั้งต่อมาคุณเอตรวจพบว่าเธอนั้นตั้งครรภ์มีการติดต่อพูดคุยกันว่าบ้านสองฝ่ายจะเอายังไงตั้งแต่คบกันมาถึงตอนนี้คุณเอไม่เคยเจอครอบครัวฝ่ายชายเลยไม่เคยเจอแม่แล้วยังมีพฤติกรรมที่แม่ของฝ่ายชายออกกฎว่า ต้องกลับบ้านกี่วันต่อสัปดาห์ต้องกลับให้ตรงเวลาอะไรต่างๆนานาที่บ้านฝ่ายหญิงบอกว่าจะเอายังไงให้ทั้งคู่ตกลงกันเลยที่บ้านของคุณเอไม่มีปัญหาตอนแรกตกลงกันว่าจะไปจดทะเบียนสมรสกันเฉยๆไม่ต้องจัดงานแต่งฝ่ายชายก็โอเคแต่พอถึงเวลาไปจดจริงๆเขาโทรมาบอกว่าแม่สั่งห้ามไม่ให้จดทะเบียนสมรสเราก็ถามว่าทำไมเขาถามกลับว่าแล้วเธออยากเป็นหนี้หรือยังไงเราก็บอกว่าถ้าไม่จดทะเบียนก็ต้องจัดงานแต่งนะโดยงานแต่งจัดที่บ้านของฝ่ายหญิงที่ต่างจังหวัดโดยตอนนั้นญาติฝ่ายหญิงมาครบแต่ฝ่ายชายมีแค่พี่ชายน้องชายและแม่เขาแค่3คนเป็นครั้งแรกเลยที่เจอแม่ของเขาแต่หลังแต่งงานก็กลับมาอยู่ด้วยกันที่หอพักของตนเหมือนเดิมเขาไม่อยากพูดว่าทำไมไม่พาเราไปเจอครอบครัวไม่พาเข้าบ้านเราก็ไม่อยากเค้นถามซึ่งต่อมาคุณเอแพ้ท้องหนักมากจนต้องแอดมิดโดยเรียกรถไปเองหมอที่ตรวจครรภ์ก็ถามว่าเรามีญาติมาเฝ้าไหมอยากย้ายไปโรงพยาบาลที่สามีทำงานไหมแต่เราไม่อยากไปเพราะเขาไม่เคยเปิดตัวเราเลยเราไม่กล้าแสดงตัวว่าเป็นภรรยาของเขาแต่พอเราแอดมิดสามีมานอนเฝ้าตอนกลางคืนแล้วเขาก็ไปเล่าให้แม่ฟังว่ามานอนเฝ้าเมียปรากฏว่าแม่ของฝ่ายชายโทรมาด่าแม่คุณเอว่าไม่สั่งไม่สอนลูกหรอว่าสามีเป็นหมอต้องทำงานหนักยังจะให้ไปนอนเฝ้าที่โรงพยาบาลทำให้เขาพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วยังมีเรื่องที่เวลาไปทานข้าวหรือถ่ายรูปอะไรส่งหากันระหว่างสามีภรรยาว่าตอนนี้ทำอะไรกินข้าวแล้วหรือยังสามีจะเอาไปฟ้องแม่ตลอดว่าคุณเอเนี่ยบังคับให้ถ่ายรูปส่งรายงานแม่เขาก็โทรมาด่าแม่คุณเออีกว่าทำไมต้องบังคับลูกเขาต่อมาระหว่างที่ตั้งท้องจู่ๆหมอก็ไลน์มาบอกว่าเลิกกันเถอะแล้วบอกว่าอึดอัดไม่อยากจะคบหากันอีกต่อไปแล้วส่วนเรื่องลูกเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าจะเอายังไงต่อแล้วก็มีเรื่องที่แม่และพี่ชายของหมอบุกมาที่หอพักมาเก็บข้าวเก็บของของคุณหมอออกไปจากห้องไม่ให้เขาอยู่กับตนอีกคุณเอบอกว่าเจอเรื่องแบบนี้ทำให้เธอมีความซึมเศร้าระหว่างคลอดมีการพูดคุยกันตั้งแต่เดือนกันยาก่อนจะคลอดนะครับคุณเอเล่าว่าแม่ของฝ่ายชายทำสัญญามา1ฉบับบังคับให้คุณเอเนี่ยเซ็นโดยเป็นบันทึกข้อตกลงเรื่อง2ทางเลือกได้แก่ยกลูกให้กับครอบครัวฝ่ายชายฝ่ายชายจะเป็นคนเลี้ยงดูลูกรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดซึ่งแม่ต้องตัดขาดจากลูกจะไม่ให้แม่มาพบเจอลูกอีกหากฝ่ายหญิงดูแลลูกเองฝ่ายชายจะไม่รับรองบุตรและไม่ให้การสนับสนุนใดๆเธอไม่ได้ให้คำตอบในทันทีเนื่องจากเครียดจนมีผลต่อสุขภาพของทารกในครรภ์เอไม่ยอมเซ็นยื้อเวลามาจนถึงวันคลอดแม้แต่ตอนจะเข้าห้องคลอดแม่สามียังถามว่าเอาสัญญามาไหมเซ็นหรือยังทวงแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆเราก็ยังไม่เซ็นพอคลอดลูกแล้วเราบอกเขาว่าขอเวลาอีก7วันจะเอาสัญญานี้กลับไปที่สุพรรณบ้านเกิดเพื่อไปปรึกษาครอบครัวก่อนแต่ต่อมาเขาก็ติดต่อมาว่าให้เราเนี่ยพาลูกไปเจอเขาหน่อยเขาคิดถึงลูกแต่พอพาไปเจอแม่สามีก็พูดจากดดันต่างๆนานาถามว่าทำไมไม่ยอมเซ็นสักทีฉันไม่ได้เอาเด็กไปต้มยำทำแกงอะไรแต่ในที่สุดครับเธอก็ยอมเซ็นสัญญายกลูกให้กับครอบครัวฝ่ายชายแต่ภายหลังเธอรู้สึกเสียใจ และขอพบลูกเป็นระยะกระทั่งวันเกิดเหตุฝ่ายชายและแม่มารับหลานที่บ้านพี่ชายของเธอแต่ครั้งนี้แม่ฝ่ายชายปฏิเสธที่จะให้กำหนดระยะเวลาการพบลูกทำให้เกิดการยื้อแย่งเด็กตามที่ปรากฏในคลิปหลังจากนั้นฝ่ายหญิงไม่ได้พบหน้าลูกอีกเลยแม่ของผู้เสียหายเปิดเผยว่าลูกสาวของเธอไม่ได้มีความสุขเลยตั้งแต่คบหากับฝ่ายชายและต้องทนทุกข์ทรมานมาเป็นเวลานานทั้งถูกดูถูกกดดันจากครอบครัวของฝ่ายชายมาโดยตลอดเธอมั่นใจว่าครอบครัวของเธอสามารถดูแลเด็กคนนี้ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาฝ่ายชายในรายการครับมาบีบหัวใจตอนที่คุณเอเนี่ยเปิดคลิปวงจรปิดภายในบ้านเปิดเผยเห็นเหตุการณ์ขณะสองสามีภรรยาโต้เถียงกันโดยมีแม่ของฝ่ายชายอุ้มเด็กทารกอยู่ขณะที่แม่ของฝ่ายหญิงนั่งอยู่ที่โซฟาฝ่ายหญิงครับพยายามเข้าไปอุ้มลูกแต่ถูกแม่ของฝ่ายชายและอดีตสามีขัดขวางเอาไว้ทำให้เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันจนลากกันไปถึงหน้าบ้านฝ่ายหญิงพยายามแย่งลูกคืนแต่อดีตสามีผลักและกันออกไปจนเธอล้มลงเนื่องจากบาดแผลจากการผ่าคลอดเพียง1เดือนก่อนหน้านี้คุณเอร่ำไห้ปล่อยโฮและพลั่งพลูความรู้สึกในใจของตนเหมือนระเบิดออกมาว่าตนเองรักลูกมากแค่ไหนตลอดเวลาที่อุ้มท้องมาเราสอนให้เขารักพ่อรักแม่สู้มาด้วยกันตลอดจนถึงวันนี้เราขอแค่อยากเห็นหน้าลูกอยากเลี้ยงลูกขอได้ลูกกลับคืนมาได้ไหมยกมือไหว้เลยก็ได้หัวใจคนเป็นแม่มันทนไม่ไหวหัวใจจะสลายตลอดช่วงที่คุณเอพลั่งพลูความรู้สึกมาครับทำเอาคนในรายการถึงกับร้องไห้ตามโดยเฉพาะนายกองตรีดร.ธนกฤตจิตอารีรัตน์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่และบอกว่าถ้าวันไหนที่ทางคุณเอจะดำเนินคดีกับแม่ลูกคู่นี้ตนจะเป็นคนจัดการเรื่องฟ้องคดีให้เองนี่คือความรู้สึกของคนเป็นพ่อที่ทนไม่ได้ว่าจะมีภาพที่เด็กคนหนึ่งถูกพรากไปจากอกแม่ขณะที่ทนายแก้วให้ความเห็นในทางคดีว่าสัญญาที่ทางสามีทำมันเป็นโมฆะไม่มีผลทางกฎหมายเพราะมันขัดต่อความสงบเรียบร้อยในสังคมจะมาตัดสิทธิ์ความเป็นแม่ลูกของใครไม่ได้ขอยืนยันว่าสัญญาฉบับนี้ใช้ไม่ได้และที่แม่กับครอบครัวของหมอบุกไปที่หอพักที่บ้านแต่ละครั้งมันมีความผิดอาญาฐานบุกรุกอาจจะติดคุกได้แต่ละกรรมก็คุก1ปี3ครั้งก็3ปีและที่หนักที่สุดคือคดีพรากผู้เยาว์เพราะแม่ของหมอถือเป็นคนนอกที่ไม่ใช่บิดามารดาพฤติกรรมในคลิปชัดเจนว่าเป็นการพรากลูกไปผิดกฎหมายพรากผู้เยาว์ยอมความไม่ได้และก็มีโทษหนักส่วนคุณหมออาจจะมีความผิดตามพรบความรุนแรงในครอบครัวทำร้ายร่างกายอันนี้ก็โดนหมดสุดท้ายครับคุณเอยื่นคำขาดท้ายรายการว่าขอให้ครอบครัวของสามีติดต่อมาเอาลูกมาคืนภายในวันนี้ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าเธอจะไปแจ้งความเพราะในตอนแรกตนไม่คิดจะเอาความไม่คิดจะเอาเรื่องอะไรเลยแค่อยากได้ลูกคืนขอแค่ได้เห็นหน้าลูกได้ลูกกลับมาเลี้ยงเพียงเท่านั้นพออย่าลืมว่าคดีแจ้งความไปแล้วมันยอมความไม่ได้อีก